ทันแทน <laughs> สวัสดีครับผม ก็มาดูในงานชาอึนอูนะครับผม ใครที่เป็นแฟนด้อมนี้มาดูคลิปนี้เลยครับ เราจะพามาดูบรรยากาศแฟนมีตนะฮะในปี สองพันยี่สิบสอง ว่าเป็นยังไงบ้างครับ เริ่มต้นวันด้วยการที่ผมได้เห็นชาอึนอูแบบ figure นะฮะ สามารถสั่งซื้อไปเก็บไว้ที่บ้านได้เลยนะฮะ ตั้งโชว์ได้ แล้วก็วันนี้มีแฟนคลับนะฮะ หรือว่าที่เรียกว่า Aloha นะฮะ มากันทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่ามากันเนืองแน่น Impact เลยทีเดียวนะฮะ ด้านนอกนะครับก็มีของมาขายมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัดนะฮะ โปสเตอร์กระเป๋า ถุงผ้าหรือว่าไฟแท่งไฟอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออ ก็คือว่า โอ้โห คนก็มาซื้อกันเยอะแยะเลยนะครับ แล้วยังมีน้ำแจกฟรีนะครับ ผมก็ได้ของมานิดหน่อยเป็นพัดนะฮะ ไม่ให้ร้อน แล้วก็มียังมี giveaway ครับผม อันนี้จากเอ่อ Aloha ที่น่ารักหลายๆคนเลยก็เอามาแจกกันในงานนะครับ ผมก็ได้ไปบางชิ้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าแบบตั้งใจทำกันมามากๆเลยนะครับ แล้วก็โอ้โห มีแต่งเป็นเจ้าสาวกันมาเลยก็มีนะฮะ คือเรียกได้ว่าวันนี้นะถึงแม้ว่าต้องมารอก่อนหลายชั่วโมงครับ แต่ว่ามันร้อนแต่ว่าก็มีของเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักนะฮะจาก Aloha นะฮะก็ทำให้ผมรู้สึกเพลิดเพลินมากเลยครับก่อนที่จะได้เข้างานนะฮะเออแต่ก่อนงานเริ่มนะผมมีอะไรจะเล่าให้ทุกคนฟัง คือก่อนที่การแสดงจะเริ่มนะครับ คนที่นั่งข้างๆผมก็ทักผมว่าเฮ้ยผมโชคดีจังเลย ผมได้แบบว่าสิทธิพิเศษในการเข้า press conference อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ได้ไปเอาคือผมไม่รู้ไงก็ผมไปเคาน์เตอร์อีกทีนึงเขาบอกว่าหมดแล้วนะฮะก็คืองาน press มันจบไปก่อนหน้าคอนเสิร์ตแล้ว ก็เสียดายมากเลย โอ้โห my god มาก คือจะได้เจอชาอึนอูใกล้ๆอ่ะก็อดเลยนะฮะ โอ้ เสียดายแย่เลย เสียใจชิบหาย <laughs> มีโชคแต่ไม่ใช้โชคให้เป็นประโยชน์ my god อ้าวตายแล้วกู อย่าเป็นแบบผมนะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ 시간 보내시죠.
วันนี้เรามาใช้เวลาที่มีความสุขพร้อมกับผมด้วยกันนะครับ
준비됐나요?
พร้อมหรือยังครับ
네, 블리안카. 맞나?
ถูกไหมอ่ะ
아,
สบายดีไหมครับ
어, 그럼 잘 지냈습니다.
แน่นอนครับ สบายดีครับ
แน่นอนที่สุดนะครับแฟนๆครับขอเสียงกรี๊ดอีกที
삼 년 전, 근데 삼 년 전에도 그렇고 이번에도 그렇고 너무 놀랐던 게
คือตั้งแต่สามปีที่แล้ว แล้วก็ครั้งนี้ก็เหมือนกันที่ผมตกใจเนี่ยก็คือว่า
그 딱 도착하자마자 공항에서 맞이해 주시는데 너무 깜짝 놀랐어요.
พอมาถึงสนามบินปุ๊บทุกคนให้การต้อนรับผมตกใจมากเลยครับ
네, 너무 많은 분들이 반갑게 이렇게 맞이해 주셔가지고 너무 좋았습니다.
ทุกคนแบบว่าให้การต้อนรับผมด้วยความดีใจผมก็เลยรู้สึกดีมากเลยครับ
อืมแล้วในครั้งคุณนึกถึงอะไรมากที่สุดครับ
또 뭐 일단
ถ้าพร้อมแล้วอุนุชิ start
네, 어, 안녕하십니까 여러분.
สวัสดีครับทุกคน
อันนี้น้องอึนอูก็มาแนะนำซีรีส์แล้วก็ผลงานที่ตัวเองเคยเล่นนะฮะ
ยอรุอูยอรุของวงโซ
네, 저의 첫 번째 주연작인 이천십팔 년도에 이제 내 아이디는 강남이에요.
เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ผมนำแสดงนะครับกับเรื่องที่ชื่อว่า
네.
My ไอ ดี is Gangnam Beauty ครับ
아
여러분 보셨나요, 여러분?
ทุกคนได้ชมกันหรือยังครับ
오, 진짜 봤어요?
ชมกันจริงๆเหรอครับ
I love this series so much.
어,
Yes.
아, 다음은 이제 신입사관 구해령.
หม่อมรักนางยิ่งนักและไม่ปรารถนาจะแต่งงานกับใครอื่นนอกจากนางพะยะค่ะ
네, 이렇게 했었어요.
ประมาณนี้ครับ
ดูในไกด์ให้เราดูนิดหนึ่งครับว่าเรื่องอะไร
네, 이제 마지막은 이 제 보여주시죠.
네 아
마지막은 여신강림의 수호라는 역할이었는데요.
ก็เป็นบทซูโฮในเรื่อง True Beauty นะครับ
네, 이 친구는 되게 완벽하고 뭐든지 좀 잘하는 친구였어요.
ก็เป็นคนที่ perfect ในทุกๆด้านนะครับ
อืม
그 주변에 좀 철벽을 치며 살다가 이제 주경이를 만나서 그 벽이 뚫리기 시작하고
เป็นคนที่ใช้ชีวิตโดยสร้างกำแพงล้อมตัวเองไว้
มันมีฉากดังอยู่ฉากหนึ่งที่แฟนๆเองแล้วก็ตัวผมเองอยากดูมากๆเลย พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วอยากให้พูดให้ฟังหน่อยนะครับ ตามบทเลยนะ คลิปวิดีโอมาครับ
어떡해 어떡해 네가 너무 예뻐 어떡해 어떡해 정말 말고 웃어 어떻게 생각해 정말 말고 웃어 까르르 까르르.
ไอ้ นูชิ
네.
เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆเนาะเอาแบบคลิปเป๊ะเลยนะครับ ขอเป๊ะเลยนะครับ
어. 네가 너무 좋아 어떡해 어떡해 네가 너무 예뻐 어떡해 어떡해 한번 만나볼래 어떻게 생각해 잔말 말고 말해 좋다고 좋다고 너에게 차가운 곳이 이 아픔을 줄지도 몰라 하루 살아내기가 힘겨울지도 몰라 그때 내 말을 기억해.
넌 혼자가 아냐. 나에게 집중해. 나에게 귀 기울여.
ว้าว เอาทุกคนต้องเก็บภาพนี้ไว้ปรบมือดังๆ
어때요? 잘 어울
เอ่อ เด เด
콩라콩.
เอ๊ แม่ ผมเชื่อว่าทุกคนก็และในที่สุดบัตรก็โซเอาอย่างรวดเร็ว นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะบอกอึนอูว่า ไม่ว่าคุณจะมาที่นี่อีกกี่ครั้งก็ตาม ไม่ว่าคุณจะมาเมื่อไหร่ก็ตาม Aloha ที่นี่ก็พร้อมจะ support อึนอูเสมอครับ
와, 감동.
ซาบซึ้งไหมครับ
감사합니다. 또 빠른 시일 내에 또 찾아올 수 있도록 할게요.
ผมเองก็จะพยายามกลับมาให้เร็วที่สุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้ววันนี้ครับ
어두운 불빛 아래 촛불 하나 와인잔에 담긴 약속 하나 항상 너의 곁에서 널 지켜줄 거야. 내 모든 걸 다 잃는데도 후회하지 않아. 오직 너이니까 변하지 않는 사랑. 인사드릴 수 있도록 열심히 노력하겠습니다.
กลับไปผมก็จะตั้งใจเพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีด้วยภาพที่ดีต่างๆมาตอบแทนทุกคน
계속해서 응원해 주실 거죠, 여러분?
ทุกคนจะคอยให้กำลังใจผมต่อไปใช่ไหมครับ
와, 저거 언 제 준비한 거야?
เตรียมมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย
오, 우리를 봐줄래? 와하! 감사합니다.
ขอบคุณครับ